ถ้าคุณเบื่อสายฟรีแล้วอยากมาเป็นสายเทพทู นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง รับบริการกด game pass แบบต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวก่อนยังไม่พอ มีระบบเติม Robux ไอ ดี pass อีกด้วย ที่สำคัญรหัสใหม่ก็เติมได้ แต่มีพรีเมียมเติมไม่ได้นะ ไอ ดี ติดเมลเขียวทำเป็นเมลแดงก่อนนะถึงเติมได้สำหรับคนสาวก Blox Fruits มี ไอ ดี ไก่ตันอีกด้วย มีทั้งกล่องเล็ก กล่องกลาง กล่องใหญ่ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้พี่ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map มีชื่อว่า Pickaxe Mining Simulator นะครับทุกคน มันเป็นเกมแบบแนว Simulator ออกมาเยอะมากเลยนะปีเนี้ยพี่สังเกตนะมีแบบเยอะมากเลยนะ Simulator ทุกคน คือแบบนี้ก็เป็นแบบอาขุดนะครับ แนว Simulator นะทุกคน เนี่ยดูได้เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม อ่าขุดหินด้วยหินเหมืองแร่ด้วยทุกคน เฮ้ยมีมีการันตีด้วยเหรออ่ามันมีจำกัดนี่นะทุกคน อันนี้น่าเป็น Robux ชัวร์ถ้าจะไม่ผิดนะ พี่ว่า Robux ไม่แน่ใจนะทุกคน โอ้ อันนี้ Robux โอ้ Robux อันนี้ยังไม่มีใครได้นะ มันศูนย์ทับเจ็ดร้อยห้าสิบอยู่นะ อันนี้มีคนได้เกือบครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งแล้วแหละ เออปะ แล้วเราขุดต่อครับ อันนี้ของเราเหรอ หินเรา โอเค หินเรานี่นะ damage ของพี่ โอ้ยมันมัน drop นี่นะอ๋อ damage พี่สิบเอ็ดทุกคน เกมนี้มันใส่ได้ทั้งหมดสามอันนะครับ มันใส่ได้ทั้งหมดสามอันนะ เห็นไหมพอพี่ใส่ได้สามอัน ไอตัวพั่วเนี่ยคือคือยังไงอ่ะ มันจะ drop ตาม map ใช่ไหมมันน่าจะ drop นี่ไงมัน drop ทุกคน มัน drop มัน drop อ๋อ แบบนี้เองทุกคน เดี๋ยวพี่ขอลบก่อนนะครับ โอเค ลบกดใช่ไปเลย เรียบร้อย แหม เอาซะงงเลย พี่คิดว่ามันน่าจะมีแบบกระบาดได้นะ อันไหนไม่เอา เอาไม่เอานะทุกคน น่าจะไปที่ดัชนีนะ โอเค นี่ไง โอเค เอ้ย อ๋อ เป็นหินบอกนี่นา เดี๋ยวดูดิว่าไข่เป็นยังไง ไข่ มันน่าจะมีไข่นะ แบบ Simulator นี่ไง อ๋อ มีไข่ด้วยใช่ปะใช่ไข่หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ เอ้า รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมรายเดือน โอ้เฮ้ย มีรางวัล เอ้ย แจ๋วนะ มีแบบรางวัลยอดเยี่ยมเลยนะ ถือว่าแจ๋วนะ แบบเป็นรางวัลติด top หรือเปล่านะ น่าจะดี ดีเลยแหละ ถ้าเป็นแบบแนว Simulator แบบมีรางวัลแบบคนจะได้แบบแข่งกันเนาะ ติดอันดับแบบเนี้ย มันได้ได้ของ rare ไม่ rare แบบนี้ทุกคนเข้าใจไหม น่าจะได้ของ rare นะ ถ้าติดอันดับนะ แต่พี่อยากให้เป็นแบบแนวแบบพวกแบบอนิเมะอ่ะ มันจะน่าเล่นมากเลยนะ โอ้ ไม่ธรรมดา ดูที่สัตว์เลี้ยงมันน่าจะคูณตังค์นะทายถูกเฉยนะครับ ก็แนวแนวเหมือนกันนั่นแหละ Simulator นะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละทุกคน โอเค คิดว่ามันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างนะเพจเดี๋ยวทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน น่าจะเป็นของดี ขุดไหวไหมเนี่ย โอ้โห เลือดตั้งสี่ สี่สิบห้าเคทุกคน ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวครับ ไม่ไหว เราต้องขุดไปเรื่อยๆก่อน สัตว์เลี้ยงน่าจะใส่ได้สักสามตัว นี่ไงใช่ด้วยสามตัวทุกคน โอเค ตอนนี้มีเงิน สามพัน แล้วอ่ะทุกคน สามพัน แล้ว เดี๋ยวพี่ขออนุญาตฟาร์มแล้วก็ปลดด่านไปด่านนึงก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันทุกคน เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่ขอปลดเลยแล้วกัน ปลดเลยปลดเลยโอเคซื้ออันนี้น่าเป็นแบบเตาหลอมยักษ์หรือเปล่าวะ อ๋อไว้หลอมนะครับหลอมหลอมมันเนี่ยอืมยังไม่มีใครปลดด่านนั้นเลยยี่สิบห้าเอโมฟัง โอ้พี่คิดว่าน่าจะไปสุ่มไข่ใหม่นะ จังหวะนี้เราน่าจะสุ่มไข่ใหม่ โอ้สามแสนเลยเหรอฟองหนึ่ง แต่แต่พี่คิดว่าน่าจะเอาไข่สามแสนเลยแล้วกันมันจะไม่เสียเวลานะทุกคนคิดว่าเราเก็บตังค์อีกประมาณเท่าไหร่นะอีกประมาณอีกสองแสนสองนะทุกคนจะได้ไข่สามแสนอีกนิดเดียวโว้ได้ปั้วอะไรมาเนี่ยน่าจะของดีโอ้โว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 ้ดีเลยทุกคนสวยโว้ทุกคน damage พันสองเวอร์เวอร์เกินเอาดิรออะไรอ่ะอุ้ยแรงมากพันสองแต่คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้มีอีกนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันน่าจะมีอีกนะครับด่านป่าอ๋อมันมีทั้งหมดโอ้เยอะอยู่นะหลายหลายด่านอยู่นะ อันนี้ไม่เอาแล้วเพราะมันของไม่ดีโอ้ได้ห้าเปอร์เซ็นต์มาไปกินนี่นะทุกคนโอ้โว้โว้ มันจะไม่ดีสุดกว่านี้มันมันจะมีดีกว่านี้อีกนะโอ้สีม่วง โอ้ฟาร์มง่ายนะครับโอ้โว้เยอะมากเลยลบเลยละกันลบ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 เลยตอนนี้เราโคตรตึงอ่ะตอนนี้แบบเล่นแบบง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเอาของสีม่วงๆเลยเราต้องตามหาว่ะ ตอนนี้ damage เราก็พอแรงพอสมควรแล้วเอาจริงๆอ่ะ อันนี้พี่พี่ตีคนเดียวก็แรงอยู่นะตั้งแต่เลือดสองแสนเนี่ยทุกคนก็ตีเหลือสามพันสองพันแล้วเนี่ยโอ้ได้สีม่วงมาทุกคน ว้าวสวยดีจ้ะแมวทุกคนตอนนี้แบบก็ก็แรงพอสมควรแล้วทีเนี้ย คือตอนนี้พี่สุ่มไข่ดีกว่ามั้งไข่มันสามแสนใช่ปะได้อยู่ ได้สองฟองทุกคนสามแสน โอ้ไม่ธรรมดามาอีกแล้วอ่ะ เมียวอันกลางสุดนะโอ้โห <laughs> บอกไม่เอาอันกลางสุดมันมาเลยว่ะไม่น่าพูดเลยอุ้ยหกมาเลยว่ะเจ้ายุทุกคน โอ้พี่มีเงินเป็น เอ็ม แล้วเนี่ยทุกคนมีเงินเป็นล้านแล้วหาเงินง่ายเล่นง่ายมากนะทุกคนแบบเนี้ยอ๋อสงสัยพี่ได้คูณมั้งมันเลยคูณดีนะทุกคน โอ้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 ได้มาของดีอะได้ของดีมาแกสวยสวย เล่นง่ายมากเลยนะอันนี้คือเล่นไม่กี่ทีก็จะปลดด่านที่สามแล้วง่ายมาก เนี่ยเราแย่งคนอื่นนะทุกคนถ้าใครถ้าคนอื่นตีเราก็กดตีไปด้วยเนี่ยมันจะได้แบ่งแบบแชร์กันนะเห็นไหม มันจะแชร์แชร์กันนะ ได้ของแชร์กันเห็นไหมได้หนึ่งอันแล้วแต่ตรงนั้นพี่ก็ได้อีก เห็นปะได้อีก <laughs> เขาเรียกว่า <coughs> อ่า เขาเรียกว่าไงวะแชร์ของกันแชร์ของกันแชร์ของกันแบบเนี้ย อันนี้พี่ก็จะได้นะทุกคนถ้าเขาตีตาย พี่ก็จะได้อันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย โอเคได้ละ เขาเรียกว่าแชร์ของครับแชร์ของ โว้โว้โหสีทองมาทุกคน สีทองการันตีของดีนะครับไอ้สีรุ้งไม่ใช่สีทองขอขอขออภัยด้วยขออภัยด้วยทุกคนสีรุ้งอ่ะได้ของดีมากครับได้มากดีเลยอ่ะได้ของดีแน่นอน เดี๋ยวดูโอ้ถ้าไม่เกลือนะถ้าเกลือเนี่ยได้อันเนี้ยถ้าเกลือถ้าไม่เกลือจะได้สีทองแล้วก็ถ้าไม่เกลือแบบดวงดีๆเขาได้สีแดงนะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยประเด็นเนี่ยโคตรดี ขอได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหม <laughs> ไม่ขอได้มากขอได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหม เนี่ยสมมุติถ้าสีรุ้งมาน้องๆก็ต้องแบบอ่ามาตีนะมาตี damage เท่าไหร่ก็ต้องมาตีนะเพราะมันได้ของเท่ากันหมดนะ ได้ของเหมือนกันนะเอาง่ายๆได้ของเหมือนกัน ถ้าไม่เกลือนะโอ้ยโคตรเกลือ โอ้ยเกลือเกิน แต่เดี๋ยวก่อนนะว่าเพชรเอาทำอะไรได้วะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเพชรทำอะไรได้ทุกคนโอเคปลดแล้วว้าวดินแดนมาแล้วนะโอ้ดินแดนสวย เดี๋ยวเราขอแบบตีเหมือนกันนะ <laughs> ขอขอตีเหมือนกันนะขอตีกับเพื่อนหน่อยละกันอันนี้คือน่าจะเป็นที่อัพเพชรหรือเปล่าโอ้นี่ไงเพชรได้แบบนี้นั่นเองอ๋อ อันนี้คืออะไรอะความเสียหายก็คือ damage ปะน่าจะเป็น damage นะคิดว่าได้เอาเพชรก่อนทุกคนถ้าเป็นพี่นะพี่เอาเพชรก่อน แล้วก็ที่เหลือก็วิ่งไว มันจะวิ่งไวขึ้นโอเคโอ้โหด่านต่อไปก็ หก บี เลยเหรอ ตึงปุ้ยตึงปุ้ยโอ้มาแล้วได้ของมาแล้วโอ้ เจ็ดพันห้าร้อย โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์พี่ NamDaeng ด้วยนะครับถ้าอยากให้พี่ NamDaeng เล่นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะหาเลือกให้ในคอมเมนต์แล้วก็มาทำคลิปให้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะ ยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี